สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับ สรุปผลมัดรวมฮานอยของวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางของวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อครับผม แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขและแนวทางกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปและดูแนวทางต่อเลยครับ ท่านอาจารย์ให้รวยมัดรวมฮานอยวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยวางรูดไว้ สาม กับ สี่นะครับ สาม เข้ากี่ครั้งครับผม หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้งนะครับผม สี่ ครับผม หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สี่ มา สอง ครั้งนะครับผมครับเท่ากับ ห้า ครั้งนะครับ ดีใจด้วยครับผมนะครับ ตัวรูดก็นะครับผมไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผม ขอให้โดนขอให้มาเป็นทุกวันนะครับ ตัวรูดนะครับนะครับ มาดูผลครับผมนะครับฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก เก้าหกหนึ่งแปดศูนย์ นะครับผมฮานอยเฉพาะกิจ ตัวเจาะไม่เข้า ตัวรูดไม่เข้านะครับฮานอยกาชาดครับผม ผลที่ออก สองหกห้าหกเจ็ด ตัวเจาะไม่เข้า ตัวรูดไม่เข้าครับผมฮานอยพิเศษครับผม ผลที่ออก แปดศูนย์สามสามสี่ เข้าไปที่ศูนย์สามบนนะครับผมคู่เจาะคู่เน้นนะครับผม ดีใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม นะครับ ขอบคุณขอบใจท่านอาจารย์ให้รวยด้วยนะครับผมนะครับ เข้าคู่เจาะศูนย์สาม นะครับผมเข้ารูดสามบน นะครับเข้าคู่เจาะนะครับผมเข้าคู่เจาะสามสี่นะครับผม เข้ารูดสามและสี่นะครับผม ได้ห้าเด้งนะครับฮานอยพิเศษนะครับผม ดีใจ เอฟ ซี ด้วยครับผมนะครับ ดูต่อครับผม ฮานอยปกติผลที่ออก ศูนย์ สี่ศูนย์สี่ เก้าห้าครับผม เข้าไปที่คู่เจาะคู่เน้นนะครับผม ศูนย์สี่บนนะครับผม นะครับเข้าตัวรูดสี่บนนะครับผม นะครับ ดีใจด้วยครับ เอฟ ซี นะครับได้สองเด้งนะครับ วี พี ครับผมผลที่ออกเก้าสองสามหนึ่งเก้า เข้าคู่เจาะคู่เน้นอีกแล้วนะครับผม นะครับเข้าไปที่สองสามบนนะครับผม แล้วเข้าไปที่รูดสามนะครับ บนนะครับ เข้าไปที่คู่เจาะนะครับผม เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับล่างนะครับ นะครับได้สามเด้งนะครับผม เอฟ ซี นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับได้เก้าเด้งนะครับสามหน่อย นะครับ ขอบคุณขอบใจครับผมท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผม มาดูต่อครับผมวันที่ พรุ่งนี้วันที่สิบหกนะครับท่านอาจารย์ให้รวยให้แนวทางใดไว้นะครับ นะครับ อ๋อให้รวยนะครับผม สิบหก มีนาคม หกแปดนะครับ มัดรวม ฮานอยนะครับ รูด นะครับ ก็มีสี่ห้า สี่หก ครับผม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าครับผม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ดครับผม หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้าครับ <coughs> เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติครับ วี ไอ พี นะครับ นะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยเน้นไปที่ นะครับผม นะครับ หกแปด หกเก้า แปดเก้า นะครับ ห้าแปด นะครับผมมาสี่หก นะครับผม เน้นไปที่เจ็ดแปด หกคู่ครับ เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอได้เลยนะครับผม เอฟ ซี ท้ายนี้นะครับผมเลขนาคราชก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับช่องเลขราชทุกคลิปทุกครั้งครับผม ขอทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยครับผมสวัสดีครับ